เดี๋ยวนี้ผมมาสอนวิธีการลง Trial 3 Act 3 แบบ Full Auto Skip Wave จะเป็นไง ไปดู แต่เดี๋ยวก่อน หากคุณยังไม่ได้กดติดตามแล้วก็เราอาจจะไม่ได้เจอกันอีกแล้วก็ได้นะ เพราะฉะนั้นกดติดตามไว้เลย แล้วไปรับชมคลิปกัน โอเคผมก็ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าในคลิปนี้เนี่ยเราจะใช้ตัวที่จำเป็นหลักๆเลยนะครับถึง 3 ตัวนะ ซึ่ง 3 ตัวเนี้ยผมแนะนำว่าต้องปั้นให้สุดเนี่ยครับผมเพราะว่าด่านนี้เนี่ยเป็นด่านที่ค่อนข้างยากเลยนะอ่ะซึ่งเรามาดูกันก่อนนะครับว่าทีมของเราเนี่ยจะใช้ตัวอะไรบ้างนะ ซึ่งตัวแรกนะครับผมจะใช้ทรังนะ ซึ่ง ปั้น max เลยนะครับคิรัวด้วยนะครับผมปั้น max เช่นกัน แล้วก็ฟรีเลนก็ปั้น max เหมือนกันเลยนะครับผม3ตัวนี้เป็นตัวที่จะทำให้เราเล่นเนี่ยได้แบบ full auto คือเล่นแบบสบายๆเลยนะครับผมก็คือสามารถเล่นได้แบบจบไวนั่นเองนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวเรามาดูเนี่ยว่า stat ของแต่ละตัวเนี่ยมีอะไรกันบ้างนะครับโอเค ก็ต้องบอกเลยนะครับว่า 3 ตัวนี้นะครับ trait เนี่ยขอเป็น0จุดลงไปเท่านั้นนะครับผมไม่ว่าจะเป็นคอรัปเจเนซิสบัลลัสนี่ผมมีครบเลยนะครับผมซึ่งแต่ละตัวเนี่ยจะใช้อะไรก็ได้นะ ขอแค่มีแบบ trait พวกนี้นะครับผมประมาณนี้นะ แล้วก็จะมีโซโลไอควีนนะครับแล้วก็มีลุงราเมงนั่นเองนะครับผมซึ่งลุงราเมงนี่ก็ล็อก trait นะครับผมคือต้องมีทองนะครับแล้วก็ค่าเงินเนี่ยต้อง Triple S ด้วยนะครับผมอันนี้คือบังคับเลยนะ ไม่งั้นไม่สามารถ ลงตามผมได้นะครับผมอ่ะโอเคก็ต่อไปในเรื่องของสายนะครับผมสายที่เราจะต้องใช้เล่นนะครับทรังเนี่ยสายที่เขาจะใช้เล่นนะครับจะเป็น speed นะ ซึ่ง speed แล้วก็อัพ Special Node ตามนี้เท่านั้นนะครับผม ซึ่งสูตรนี้นะครับจะทำให้เราเนี่ยรวยมากๆแบบมากๆเลยนะครับผมก็จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราก็ไปดูในเกมแล้วกันนะครับซึ่ง employment 3 อันนะครับผมแล้วก็ dodge 1 อันนะ 15%นี่ก็คือถือว่ามีโอกาสหลบนะครับผมก็มีโอกาสที่จะหลบได้อยู่นะแล้วก็ต่อมานะครับคิรัวอันนี้ไฮไลท์เลยนะครับผมเป็นตัวที่เคลียร์มอนโหดมากๆนะครับสาย speed เช่นกันนะครับแล้วก็ใช้ dodge ถึง 4 อันบอกเลยว่าหลบยับยับนะครับผมแทบไม่มีโอกาสโดน stun เลยนะ โอเค และตัวสุดท้ายนะครับที่ต้องสุดเนี่ยผมก็คือฟรีเลนนะซึ่งนี้เป็นตัวเสริมนะครับผมเอาจริงๆนะครับไม่จำเป็นต้องมีฟรีเลนก็ได้นะ แต่ว่าที่ผมเอาฟรีเลนมาเนี่ยเพราะที่ว่าเราจะได้ไม่เหนื่อยท้ายเกมนะครับผมเห็นวิธีของหลายๆคนเนี่ยจะใช้แค่ทรังกับคิรัวนะครับผมซึ่งมันจะเหนื่อยท้ายเกมนะเพราะเราต้องปรับเป็นคูณ1แล้วมานั่งแบบ ขายวางนะครับผมเพราะว่า ตัวทรังเนี่ยมัน โดนตันง่ายนะครับผมซึ่งผมก็เลยเอาฟรีเลนเนี่ยมาช่วยนะครับผมเพราะว่า ด่านนี้เนี่ยเป็นด่านของ Purple ด้วยนะถ้าส้มเนี่ยจะชนะทางนะครับและฟรีเลนเนี่ยส่วนตัวเนี่ยเป็นตัวที่ ตีแรงมากๆนะครับผมทำให้ตีบอสเนี่ยจบไวมากเลยนะ ยิ่งแบบ คือสูตรเดิมเนี่ยก็เล่นสบายแล้วนะ ซึ่งถ้ามีฟรีเลนเนี่ยก็ยิ่งจบไวและสบายขึ้นมากกว่าเดิมอีกนะครับผมอ่ะก็ฟรีเลนนะครับ dodge 4อันเช่นกันนะครับผมสาย speed นะครับผมอ่ะประมาณนี้เลยนะครับ โอเคครับผมก็ไปถ้าทุกคนพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ Trial 3 Act ที่3นะครับผมไปลุย ก่อนจะไปดูคลิปกันตอนนี้ Nemo Shop มีบริการ All Star Tower Defense X แล้วนะ มีบริการ AFK Story AFK Infinite AFK Farm Gem และมีบริการ Gift Game Pass อีกด้วย ลิงก์อยู่ใต้ description เลย ก็ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่ามันจะมีเทคนิคในการทำให้ตัวเนี่ยโดน stun ยากด้วยนะครับผมก็คือเราจะวางเนี่ยตัวตังเนี่ยไว้ข้างหน้านะครับผม แล้วก็แบบพวกตัวโซโลแล้วก็คิด ลูเคียเนี่ยเราจะไว้แถวหน้าๆเลยนะ แบบนำตัวทรังนะครับผมทรังเนี่ยเราจะแนะนำผมจะแนะนำให้มันยืนหลังๆนะครับ โอเค ก็เดี๋ยว ขั้นตอนอะไรเนี่ยทำตามผมเลยนะ ขั้นแรกเนี่ยเราวางตัวตังก่อนที่จะกดสตาร์ทนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะอัพขั้นหนึ่งนะ ปุ๊บพอ skip wave ปุ๊บเราอัพไปเลยขั้นหนึ่งนะครับแล้วพอ wave ต่อไปเนี่ยเราจะวางตัวตังอีกตัวแล้วเราจะวางทังนะครับ ก็รอดูทำตามผมได้เลย รอไปก่อนนะครับนี่พอ wave skip ปุ๊บ วางปุ๊บแล้วก็วางทางตรงนี้นะครับผมและจากนั้นให้เรารีบวิ่งไปทางซ้ายนะครับ รอนะครับ พอ skip wave ไปได้แล้วนะครับหรือว่าตังเราพอเนี่ยเราจะวางตัวตังไว้ข้างหน้าอีกตัวนะครับผม เราก็จะวางทางไว้ตรงนี้นะครับ เอาตังไม่พอ โอเค วันนี้ครับแล้วเราก็จะรีบวิ่งไปทางขวาเลยนะครับผมวางตัวตังข้างหน้าเช่นเคยนะครับเช่นเดิม แล้วก็วางทางตรงนี้นะครับผมโอเคแล้วหลังจากนั้นนี่ครับเรา toggle อัปเกรดให้หมดไปเลยนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเรามีตังเนี่ยให้เราวาง ลูเคียเนี่ยครับผมตามมุมนะ ตามนี้เลยก็ได้นะครับ นี่ วางไปก่อนนะครับ นี่ทางยาวอย่างนี้วางได้เลยนะครับลูเคียแล้วก็หลังจากนั้นนะครับให้เราตั้งลูเคียเนี่ยเป็น last เลยนะ เป็น last ให้หมดเลยนะครับแล้วเราก็จะอัพลูเคียให้ถึงขั้นที่3นะครับ ทุกตัวเลยนะให้ถึงขั้นที่3นะครับ ไม่งั้นมันจะไม่ stun นะครับ อีกพันหนึ่งโอเคเรียบร้อยนะครับผมหลังจากนั้นให้เราวางโซโล ตรงมุมตรงนี้ นะผมพวกตามมุมก่อนๆไอ้มุมแรกๆนะครับผม จะทำให้เคลียร์โล่ได้ง่ายยิ่งขึ้นมากๆนะครับ อ่ะตรงนี้เลยแล้วกัน โอเคแล้วอย่างต่อไปถ้าเกิดว่าตัวเราเนี่ยตัวตังเราเนี่ยเต็มทุกตัวแล้วนะให้เราวางคิรัวนะครับ สักประมาณนี้ จริงก็อยากให้คิรัวยืนหน้าทั้งนะครับแต่ว่าคิรัวเนี่ยเป็นตัวที่ มันฟูเอเนี่ยผมมันจะทำให้ ตัวคิรัวเนี่ยไปแย่งคิวทั้งนะครับแล้วเราจะได้ตังค์น้อยลงนะครับผมก็แนะนำให้มันยืนหลังทั้งก็ได้นะครับ โอเค แล้วก็เราสามารถกด auto up คิรัวไปได้เลยนะครับ เรียบร้อยนะครับประมาณนี้ เราก็รอเลยยาวๆอันนี้เรา รอยาวๆได้เลยนะครับผมแค่นี้เราสบายแล้ว เราจะถึงสักประมาณ wave 11 12 มั้งหรือว่า wave ที่แบบว่าทุกตัวเราเนี่ยอัพตันทุกตัวแล้วนะครับผมเราก็จะมาเริ่มวางฟรีเลนนะครับ เดี๋ยวรอไปก่อนแล้วกัน ซึ่งฟรีเลนเนี่ยเราจะสามารถวางได้3ตัวนะครับแต่ว่าเราใช้จริงเนี่ยแค่2ตัวก็เพียงพอแล้วนะและทั้งเนี่ยก็วางได้4ตัวนะครับแต่ว่าใช้จริงก็3ตัวก็พอแล้วนะครับ หรือใครที่อยากเอาชัวร์ไปเลยก็วางมันให้ครบทุกตัวเลยนะครับผม ซึ่งใน wave สุดท้ายนะครับต้องบอกไว้ก่อนเลยว่า wave สุดท้ายมันจะมี ฟรีเซอร์และคูลเลอร์นะครับออกซ้ายขวานะครับผมตรงกลางเนี่ยจะมีแบบบอสกีกี้นะครับ ก็คือเป็นบอสที่ไม่ได้โหดมากนะครับจะ ไปหนักตรงซ้ายกับขวานะครับซึ่งเราจะวางฟรีเลนเนี่ย ตรงแถวนี้นะครับผมอาจจะวางนำหน้าทั้งไปเลยนะครับจะได้ทั้งจะได้ไม่โดนตันนะครับ ทั้งสองฝั่งนะ เราก็จะ auto upgrade ไปเลยนะครับ ซึ่งเนี่ยเราตั้งเหลือเราก็วางไปก่อนก็ได้นะครับ เนี่ยวางให้มันแบบ หน้าทั้งไปเลยนะครับมันจะได้ บังกระสุนบังพวก skill อะไรพวกนั้นนะครับแต่ว่ายังไม่ต้องอัพนะครับสามารถวางไว้ก่อนได้แต่ว่าอย่าเพิ่งอัพนะครับ นี่ให้มันครอบคลุมทุกอย่างไปเลยก็ได้ อย่าเพิ่งอัพนะครับเพราะว่ามันจะไปแย่ง คิวสำหรับทรังนั่นเองนะครับแล้วเราจะได้ตังค์น้อยลงนะ ตอนนี้เราก็รอไปเลยนะครับตอนนี้ wave ก็12ละ ก็บอกเลยว่าจบเนี่ยไม่เกิน7นาทีนะครับ ก็ค่อนข้างเร็วนะ เนี่ยจะเห็นได้ว่า <laughs> ถ้าเราใช้สูตรทรังหาตังเนี่ยแบบคือมันอัพตันได้ทุกตัวเลยครับบอกเลยว่าโคตรโกงนะสูตรนี้โกงมากๆนะครับ ขนาดมี3ทางแล้วโซโล่เนี่ยเรายังโซโล่ได้อย่างสบายๆเลย เห็นไหมเนี่ยสามารถอัพตันได้ทุกตัวเลยคิรัวนี่ก็อัพตันหมดแล้วนะครับนี่เห็นไหมตังเหลือถึง 48,000 นะครับและ wave ต่อไปเนี่ยเรายังได้ตังเพิ่มอีก นะครับ ก็เราก็จะอัพฟรีเลนให้หมดนะเดี๋ยวในขั้นสุดท้าย พอ wave สุดท้ายนะครับเราก็ขายนะครับลุงตังกันไปเลยนะครับลุงราเมงขายทิ้งไปเลย ปึ๊บเรียบร้อยนะครับแล้วเราก็ อัพฟรีเลนทั้งคู่นะครับให้ตันไปเลย โดยนะครับแค่นี้เราก็รอจบเกมได้เลยนะครับไม่ต้องทำอะไรเพิ่มแล้วนะครับหรือว่าใครที่อยากเอาชัวร์เนี่ยเห็นไหมตังเราเหลืออีก 30,000 เนี่ยไม่รู้จะทำอะไรก็เพิ่มทางไปได้นะครับเนี่ยเพิ่มทางไปแล้วอีกฝั่งหนึ่งก็เพิ่มฟรีเลนไปนะครับก็แค่นั้นเองนะครับ นี่ เราก็เพิ่มฟรีเลนไปนะครับ แค่นี้ครับผม เราก็จบได้อย่างง่ายดายนะครับ ด้วยนะครับแค่นี้เราก็รอจบเกมเลยนะครับผม ไม่ต้องทำอะไรแล้วนะ ไหนๆตังก็เหลือตั้ง <laughs> 50,000 เนี่ยผมก็อัพทั้งอัพฟรีเลนไปเลยแล้วกันนะครับ ชิวๆเลย โอเค นี่นะครับผมเดี๋ยวรอดูเลือดนะครับหายไวแน่นอนนะครับ เห็นไหมดูเลือดสิครับทุกคนหายแบบรวดเร็วเนี่ยผมบอกเลยว่า ชิวๆนะครับด่านนี้ชิวๆอันนี้ตายไหมตายนะครับเดี๋ยวก็ตายนะครับ500,000เฮ้ยทำไมมันเยอะแปลกๆ <laughs> นี่เห็นไหม มันหลบได้นะครับผมทั้งเก่งมาก ขนาดแค่หลบ 15% เรียบร้อยบอสหายหมดแล้ว ตรงกลางยังไม่ตายเลยเห็นไหมข้างๆเนี่ยเราสามารถจบได้ง่ายมากๆนะครับ แต่ว่าตรงกลางเอ้ยแล้วทำไมมัน <laughs> เดี๋ยวทำไมมันแปลกๆอ่ะ โดนสตาร์นิดเดียวเนี่ยผมตรงกลางเห็นไหมเราก็สามารถจบได้ชิวๆเลยนะครับ จบกี่นาที6นาที39วิเห็นไหมครับทุกคนว่าไม่เกิน7นาทีนะครับไวมากๆนะครับ โอเคอุ้ยและได้ฟรีเซอร์4ดาวมาด้วยโอเค ก็ประมาณนี้ละกันนะครับ เดี๋ยวเราออกไปสรุปที่หน้าล็อบบี้ละกันไปโอเคผมก็เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับคลิปในวันนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าสูตรนี้โหดมากๆนะครับสามารถเล่นได้แบบ สบายๆชิวๆเลยเนี่ยผมคือ wave สุดท้ายเราก็นอนรอรับของได้เลยนะครับประมาณนี้นะครับผมโอเคก็อย่าลืมนะครับผมใครที่ชอบกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับผมก็ใครที่สงสัยอะไรสามารถคอมเมนต์ถามมาได้เลยนะครับผมแล้วก็ตอนนี้นะครับผมมี Discord ช่องนะครับอยู่ใต้คอมเมนต์เลยเอ้ย อยู่ใต้ description เลยนะครับผมสามารถมาหาเพื่อนเล่นหาเพื่อนคุยหรือว่าสอบถามอะไรเพิ่มเติมได้เลยนะครับแล้วก็สุดท้ายอยากจะถามทุกคนหน่อยนะครับว่าทุกคนคิดยังไงกับอัปเดตนี้ครับผมเพราะว่าผมเห็นคนเล่นเนี่ยหายไปเยอะมากเลยนะหายไปเยอะแบบเห็นได้ชัดเลยเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับเกมอาจจะยากเกินไปหรือว่าอาจจะเริ่มน่าเบื่อหรืออะไรก็ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับส่วนตัวผมว่ามันก็ยัง สนุกอยู่นะแบบว่ามันก็ไม่ได้น่าเบื่อขนาดนั้นแต่ว่าก็นั่นแหละครับเขาอัปเดต Trial มาก็อย่างว่าแหละ Trial มันทั้งยากแล้วก็ต้องเล่นซ้ำๆหลายๆรอบโอกาสที่จะได้ตัวต่างๆเนี่ยมันน้อยนะครับ 1% เองนะครับฟรีเซอร์ตัวหลักนะครับแล้วก็เจ้าคูลเลอร์นะครับก็ 10% ต้อง EVO อะไรเยอะแยะมากมายนะครับคนก็อาจจะเบื่อกันได้นะครับ ก็ประมาณนี้ละกันนะครับสำหรับคลิปในวันนี้ ก็ไม่มีอะไรแล้วผมไว้เจอกันบ๊ายบาย
Yeah, forever. เธอคงจะคิดว่าผมมันง่ายไป แบบว่ามันง่ายได้หรือว่ามันผิดที่ฉันที่ทำเธอได้ใจ ให้ตายเด้ให้ตายเด้ ฉันคงไม่เข้าใจว่าในตอนนี้